คลิปนี้ เป็นสูตร 10 ล่างนะครับผมครับ สูตร 10 ล่าง กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับกราบสวัสดีกันตอน สายๆของวันอังคาร ที่ 23 พฤศจิกายนครับผม สูตร 10 ล่างสูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับผมครับเพิ่งลงเป็นงวดแรกนะครับผม สูตรนี้ก็เดินมาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 งวดรวดนะครับ สูตร 10 ล่างสูตรนี้ 7 งวดรวดเป็นสูตรใหม่นะครับผม สูตรเราก็ใช้ หลักหน่วยบน บวกหลัก 10 ครั้งที่ 2 บวกหลักร้อยครั้งที่ 4 แล้วก็บวก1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 นะครับสูตร 10 ล่าง เป็นเลข 5 ตัวนะครับเอาไว้เทียบ กับตัวเด่น เอาไว้เทียบกับ ค่ายอื่นๆนะครับเนาะ ก็ พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับ หลักหน่วยบนงวดที่ผ่านมาก็คือเลข1นะครับ เลข1หลัก 10 ครั้งที่ 2 ก็คือเลข 7 นะครับ หลักร้อยครั้งที่ 4 ก็คือเลข 2 ครับผม นี่นะครับหน่วยบนนะครับหน่วยบน ก็คือ เลข 1 นะครับ หลัก 10 ครั้งที่ 2 ก็คือเลข 7 นะครับ แล้วก็หลักร้อยครั้งที่ 4 นะครับ ก็คือ เลข 2 นะครับก็คือ1บวก7บวก2นะครับผม1บวก7บวก2 1บวก7ได้8 8บวก2ได้10นะครับคำนวณได้เลข0 1 2 3 4นะครับ พี่น้องก็โปรดใช้ พี่น้องก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่ สูตร นะครับ ก็เป็นเพียงแค่การคาดเดาคาดคะเนนะครับ ไม่มีใครทราบได้นะครับเนาะว่าเลขจะออกตัวไหน ดูเทียบก่อนนะ0 1 2 3 4แสดงว่าเลข5ไม่มา หลัก10เหรอน่าจะไม่มาเพราะว่าเข้ามาแล้ว ดูเทียบดูเทียบ ดูเทียบ ดูเทียบ ล่าง งวดนี้ นะครับ สูตรนี้ลงไปแล้วนะครับ เด่น9กับ5ล่าง หลัก10เมื่อกี้0 1 2 3 4ถ้าเทียบกับสูตรนี้ ก็มีแค่เลข1กับเลข4นะครับ เมื่อเทียบกันก็ได้ตัวเด่นขึ้นมาอีกแล้วก็คือ1 5 1 9 4 9เอา เด่น59ก็ ชนที่หลัก10ชนที่เลข1กับเลข4 1 5 1 9 4 5 4 9อันนี้ก็ตามสูตร1กับ4กับ5กับ9เลขพวกนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยคือผมเขียนกันไว้เล่นเองนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นแบบนี้ เลข8สูตรวิ่งตัวเดียวบนล่างได้เลข8ก็ได้ อันนี้มาชนที่1กับ4 ก็ได้4ชุด แต่ถ้าผมจะกันอีก ก็ได้6กับ8ไม่เขียน เล่นเอง อันนี้คือตัวที่ชนกับ10ล่างนะครับก็คือ1กับ4นะครับ พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่ การคำนวณตามสูตร เท่านั้นนะครับ ก็เป็นเพียงแค่ สวยงามนี่เขางวดก่อนนู้น ออก95แล้วงวดที่ ผ่านมานี่ก็ออกอะไร57ใช่ป่ะ95 57ใช่57แล้วก่อนหน้านั้นล่ะ38 83ก็เข้าสูตรนี้ก็เข้ามาหลายงวดติด เราพูดถึง สูตรนี้ทำมาแล้ว10ทั้งหมดนะครับ15งวดนะครับก็คือรวมทั้งงวดประจำวันที่1ธันวานะครับ ถ้าไม่นับงวดนี้ด้วยก็คือทำมาแล้ว14งวดสูตรนี้นะครับ14งวด หลุดไปงวดหนึ่งนะครับหลุดไปงวดหนึ่งงวดที่ออก83นะฮะหลุดไปงวดหนึ่งแล้วก็มาเข้าต่อ นะฮะเข้าอีก3งวดติดต่อกันนะครับสูตรนี้เนี่ยทั้งหมดที่ผมทำมาแล้วเนี่ย14งวดหลุดงวดหนึ่งนะครับสูตรนี้นะครับ ก็ลงจริงก็ 5-6 งวดนะครับประมาณนี้นะครับ แต่ก็เดินมา3งวดติดต่อกันนะครับสูตรนี้ งวดนี้เป็นงวดที่15นะฮะลงไปแล้ว14งวดหลุดงวดหนึ่งเข้า13งวดนะครับสูตรนี้นะครับ ตัวเด่น9กับ5งวดที่ผ่านมา เด่น9 5งวดที่ผ่านมาเด่น9กับ7ก็ออก57นะครับตัวที่วงให้นะฮะ งวดนี้เด่น95นี่เด่น94ออก95เด่น97ออก57 2ตัวมาตัวก็ได้นะครับเนี่ย งวดนี้เด่น95นะครับตัวที่ชนก็มี ชนหลักสิบก็คือ1กับ4นะครับ เด่น95นะครับงวดนี้ ชนหลักสิบก็คือ1กับ4นะครับพี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องนะครับ แต่ล่างชุดเต็มเนี่ย อีกชุดอีกสูตรหนึ่งนะฮะแต่ผมไม่ลงนะฮะชุดเต็มอีกสูตรหนึ่งนี่ก็คือ เลข7ตัว สูตรนี้ผมไม่ลงนะฮะแต่จะเขียนให้พี่น้องดูเล่นๆเฉยๆเอาไว้เทียบนะครับ1 2 3มีเลข4ด้วยเปล่า ใช่มีเลข4ไม่อยากให้พี่น้องเสพข้อมูลเยอะ เอานี่แหละ ตามสูตรนี่แหละ นะฮะอันนี้คือสูตรหลักสิบ ผมไปจัดมาแล้วนะครับอันนี้งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาเนี่ยผมได้โต๊ดนะครับ เลข8ตัวบนของผมเนี่ยบนเลข8ตัวผมเนี่ยผมได้เลขได้โต๊ดนะครับ รางวัลที่1เขาออก0 3 2 7 6 1นะฮะ อันนี้ก็ได้โต๊ดมานะครับแต่อันนี้ ผ่านไปแล้ว อันนี้คืองวดที่ จะมาถึงนะครับงวดวันที่15ขออภัยโอ้ย ผมเห็นเลข15พอดีอันนี้คืองวดประจำวันที่1ธันวาคมนะครับ เลขผมสูตรนี้นี่ผมจัดมาหมดเลย แล้วผมก็สั่งซื้ออีกนะฮะผมสั่งซื้อ อีกประมาณ20กว่าใบนะฮะที่สั่งซื้อไปแล้วนะฮะ อันนี้คือผมจัดมาแล้วนะครับทุกตัวเลขผม สูตรนี้นะฮะนี่10ตัว10ชุดนี่นะฮะเลข5ตัววินได้10ชุด ไปกลับก็20ใบแต่ผมเล่นตัวกันของผมด้วยเผื่อถูกรางวัลที่2นี่นะฮะผมจัดมาทุกใบเลยนะครับ เลขผม ที่ผมทำที่ผมคำนวณเนี่ยผมซื้อทุกใบนะครับ ซื้อทุกตัวนะครับแล้วผมซื้อไปกลับด้วยนะครับ57ออกแล้วผมก็ซื้อนะครับเพราะว่ามีในสูตรเผื่อถูกรางวัลที่2ครับ <laughs> นี่นะครับผมซื้อทุกใบอันนี้คือตัวกัน เลขผมที่คำนวณเองที่ผมคำนวณเนี่ยผมซื้อทุกตัวนะครับ ผมซื้อไปกลับด้วยนะครับ นี่งวดวันที่1ธันวาทั้งหมดนะครับ นี่ก็ประมาณ30กว่าใบ แล้วก็สั่งซื้ออีก20กว่าใบนะครับสั่งไปแล้วนะครับ ผมชอบ9151อยู่นะ 91 หรือ 94 หรือ นี่แหละครับผมชอบนะครับชอบส่วนตัว 91 19 49 นี่นะครับตัวนี้ผมก็ชอบนะ นี่นะครับผมก็สั่งซื้อ มาแล้วเรียบร้อยครับแล้วก็สั่งซื้ออีก20กว่าใบนะครับ ครับก็ รบกวนเวลาพี่น้องมา เยอะแล้วนะครับ สูตรนี้เป็นสูตรหลัก10ล่างนะครับเดินมาแล้ว7งวดรวดนะฮะ1 2 3 4 5 6 7นะครับ แล้วสูตรนี้ ก็ผมก็เอาไว้ใช้เทียบนะครับเป็นสูตรใหม่นะครับผมเป็นสูตรใหม่ พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมครับ79เหรออันนี้ก็มา2ตัว90อันนี้ก็มา2ตัว83 38 95อันนี้ก็มา2ตัว57อันนี้ก็มา2ตัว ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับที่ติดตามกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคน ที่เข้ามารับชมครับผมครับ ที่สำคัญก็คือ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะครับกราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ ขอฝากช่องนะครับผมครับช่องสัญญานักแสวงโชคเอาไว้เทียบกับค่ายอื่นๆนะครับฝากไว้อีกสักช่องหนึ่งนะครับ ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมครับ กดกระดิ่ง ปิ้ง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 เพื่อที่จะมีการแจ้งเตือนนะครับเป็นรูปกระดิ่งแล้วก็มีรูป ขีด2ขีดอยู่ด้านข้างครับ จะได้มีการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไปนะครับเนาะ กราบขอบบุญขอบคุณหลายๆครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับพี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องนะครับเนาะตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่การคำนวณตัวเลขตามสูตรเท่านั้นเป็นเพียงแค่การคาดคะเน เท่านั้นนะครับผม ก็ขอกราบขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสุภูสุคนนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ